สวัสดีกันด้วยอีกรอบหนึ่งหลังจากผมลบวิดีโอใน YouTube ไป
เหมือนชะตาชีวิตที่ต้องตกระกำลำบากอย่างไม่จบไม่สิ้น
เฮ้ย
เมื่อสามีกลับมาและเห็นสภาพเวที
เนี่ย ไม่น่าลบคลิปแรกของผมไปเลย
เธอรู้ว่า ฝีมือพี่สาวของเธอ
โอ้เช็ด
หญิงสาวรู้สึกเศร้าใจ
นั้น มาทำใหม่ในวิดีโอนี้คือ
เสียใจอย่างไม่ไหว สามีได้พูดปลอบใจและให้พาไปดูที่นั่น ทั้งสองได้สร้างกระท่อมใหม่อยู่ที่หนึ่ง ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดนั้นมันก็อยู่ในเทวดาตนหนึ่ง ที่เป็น เทวดาตนสงสารเทวดา ก็อยากไปดูงานอีกครั้ง
สาม
จึงได้ควงกัน
ฮะ
เข้ามา
เชี่ย
ในระหว่างที่ทั้งสอง
ขอดูหน่อยว่ามันได้เท่าไหร่บ้าง
สามีก็มางูตัว
โอเคเรือหนึ่ง
ชายหนุ่มได้เห็นกุญแจมือไว้ไม่ให้เข้ามาใกล้ และไล่งูตัวนั้นไป เทวดาจึงเห็นสังเกตการณ์ที่
ฮะ มันต้องเร็วขนาดไหนวะเนี่ย
เข้าไปในที่ที่ยักษ์ ทรมานชีวิต แต่ราหูไม่อาจ
บ่มีของไทยเลย มีแต่รัสเซีย อือฮึ
และราหูได้แต่ง
แล้วเหรอวะ
สิ่งที่เธอตกใจ เธอ
ทีนี้ สามอ๋อ shit
ไม่รู้
อืม ไม่ เฮ้ยมันได้สามสิบสองตลอดเออมันได้หลักสิบตลอดเลย โอเคเกมต่อไป มินิเวิร์ส โปรดเอาเสียงด้วยเพราะว่าเสียงผมอาจจะไม่ได้ นะ แต่ว่าขอบอกเลย อารมณ์ตอนเนี้ยมันสุดๆเลย Fuck โอ้ย ก็เล่นกันก็ได้วะ เบื่อ อะไรเนี่ย
เมื่อหญิง เสียงสั่น เธอก็วิ่ง
อัดคลิป
ไปด้านบริเวณอาหาร
เมื่อวันที่อยู่
ชายที่
เขาก็
ที่นี้
ยี่สิบสองมินิคอยเหลือสิบหกว่ะ ฮะสิบหก เก็บของเพื่อนเลยแล้วกัน ยี่สิบหกมินิเราทำอะไรได้ เสร็จเรียบร้อย แต่อย่างนะ ไม่ได้เบาเสียงก่อน ได้ ต้องอัดคลิปอยู่ โอเค คือ สองห้า เนี่ยทั้งแมปทั้งหมดมีหกแมป แล้วก็มีสี่แมปที่อัปโหลดแล้ว มาว่าแมปไหนบ้าง โอเค แมป Backroom หกจุดสอง ตอนนี้กำลังทำอัปเดตที่ใหญ่ที่สุด ใช่ ทำอัปเดตเลเวลหนึ่งร้อยแปดสิบแปดกับแอสกีเลียและเลเวลหนึ่ง มาดูในสถานะของผมว่าผมจะทำอะไรต่อ บ่มีใครติดตามกูเลย ใช่ครับผมเพิ่มขนมและน้ำแอลมอนด์ Energy Bar กับน้ำแอลมอนด์เท่านั้น เติมเลือดได้แค่หนึ่งอึก เลเวลหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเลเวลออสเตรเลียเลเวลหนึ่งกำลังทำอยู่นะ น่าก็ถูกแล้ว กูดัง แค่สุนัขคือจำบันมินิโชว์โอ้โหทำใหม่เยอะแฮะ ไม่ว่าจะไหน ร้านร้านค้า ผมมี ผมมีช้างเบิกบานแล้ว ซึ่งมันไม่ใช่ช้างเบิกบานที่ไหน เป็นช้างเบิกบานอันเริ่มต้นเลย แต่อยากได้อย่างเนี้ย รับ โอเค ต้องมาจากนี้ ให้ติด เฮ้ย Nightmare Moon My Little Pony อีกแล้ว เจ้าของเกมเดี๋ยวผมจะบอกว่าเจ้าของเกมนี้เป็นคนประเทศอะไร เจ้าของเกมคือคนไทยครับ ใช่ เจ้าของเกมเป็นคนไทยอยู่กรุงเทพโอ้น่าตี โอเค อะไรวะ ไม่ใช่นี้ไม่ใช่กระชับปองชุดตกแต่งก็ไม่ใช่อ่ะมันไม่เชิงเลย หืม จริงจูปิเตอร์อีกแล้วโอ้มันสูงให้เลยนี่หว่า เอ่อส่วนลดก็ไม่ใช่มันมันไม่ใช่เลย แพ็กเกจบัตรเลย ใช่ มีแพ็กเกจไหนบ้างที่มันคุ้มๆเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ใช้แต่ถั่วมินิเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบอ่ะก๊าซกินไม่ตก เฟอร์นิเจอร์แพ็คโอ้โอ้ สีขาวทั้งนั้นแหละ มินิคอยทั้งนั้นเลย ตอนตอน Roblox ก็เติมไปแล้วให้เติมในเกมนี้ไปอีกเหรอวะ ขอโทษเพื่อนแต่เราไปได้เกม โมนัสไหนเดี๋ยวเชฟให้ โอเคโอเคครับวันนี้ก็ได้เวลา แต่ผมไม่ได้คิดนะว่าจะเป็นอะไรดีซึ่งเดี๋ยว คือทุกคนครับ เขาบอกว่ามีอะไรสักอย่างที่แปลกๆในแมปของผมมีคนเล่นแล้ว สองคน ไม่เกี่ยว คือผมไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะแต่ว่า ผมต้องการถอนนี้ ที่โอ้ย โอเค เยี่ยม ดูช่วงนี้ตอนนี้ของผมสิ สองพันกว่า ผมจะเก็บให้มากกว่านี้ โดยการไปตรงนี้ คืออันนี้สำหรับคนสายเติมเท่านั้นนะครับ แต่ผมไม่ใช่สายเติม ผมเป็นสายฟรี แต่ว่าผมต้องการ เป็นพิเศษ พิษเปลชิปโอโอเค ไปที่เกม No event เท่านั้น นะครับ เครื่องมือ